รูปที่ลบไปแล้วเราจะกู้คืนยังไง เพื่อนๆที่ลบรูปไปแล้ว แล้วเราอยากจะกู้รูปคืนมา เราจะกู้ยังไงกู้แบบไหน คลิปนี้พี่เก๋จะพาไปทำค่ะ
เข้ามาที่หน้าจอหลักของเรา แตะเข้ามาที่รูป แล้วแตะเข้ามาที่อัลบั้มของเรา มันจะมีคำว่าที่ลบไปเมื่อเร็วๆนี้ ของพี่เกดก็มี หนึ่งร้อยสามสิบ รูปเนาะค่ะเนาะ เราก็แตะเข้ามาเพื่อที่จะเลือกรูปที่เราลบไปแล้ว แล้วอยากดึงกลับคืนมานะคะ พอแตะเข้ามาแล้วเราก็มาเลือกดูว่ารูปไหนที่เราต้องการดึงกลับคืนมานะคะ เป็นรูปที่เราลบแบบถาวรแล้วก็จะไม่สามารถดึงกลับคืนมาได้นะคะ นอกจากว่าคุณจะเอาดึงไฟล์คืนที่คอมพิวเตอร์ค่ะ อาจจะดึงกลับคืนมาได้ค่ะ ทีนี้เราจะดึงรูปของเรากลับคืนมาได้ยังไง เราก็แตะเข้าไปที่รูปนะคะอ่ะสมมติว่าพี่เกดจะดึงรูปนี้คืนเนาะ อ่ะพี่เกดก็จะแตะเข้าไปค่ะ แล้วก็มันจะมีคำว่าคืนค่าแล้วก็ลบเนาะ เดี๋ยวพี่เกดจะแตะคำว่าคืนค่านะคะ แตะเข้ามาแล้วก็กู้คืนรูปถ่ายแล้วก็แตะเข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เราก็ย้อนกลับไปดูหน้าแรกของรูปถ่ายของเรากันเนาะเข้ามาที่รูปค่ะนี่รูปถ่ายที่เราดึงขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็เข้ามาในอัลบั้มรูปของเราแล้วนะคะ
แตะ นี่
อยู่ตรงนี้แล้วค่ะให้เพื่อนๆเข้ามาทำกันดูนะคะ
ให้
อยากให้ทุกคนทำเป็นค่ะ
คลิปดีมีประโยชน์ กดใจคอมเมนต์แชร์ให้พี่เก๋ด้วยนะคะ คนใหม่กดติดตามเพื่อรับเทคนิคดีๆได้เลยค่ะ